กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อทุกคน พบกับค่อยซองสมสุกสาวผู้ไทยมื้อนี้ พบเดี๋ยวตอนเช้าๆนะทุกคนมาหน้ามื้อนี้กะ อึ้งทุกคน น้ำเต็มเลยเบิ่งแน่น้ำนะเริ่มมามาทางมานะกะเฮอนานะ
คุณไป
ขนาขาดทุกคน อันที่ดำเมื่อวานนี่นะทุกคน มีเห็นเลยจักกก อันที่ดำเมื่อวานนะมีเห็นเลยทุกคน เบิ่งแน่มัดกานะผู้ลือๆบ้านแม่เบิ่งแน่กาอะไร จักหลายวิหลายทุกคนเบิ่งแน่อันดำเมื่อวานมีเห็นเลย เห็นแต่ การอะไรมาพี่เมื่อละ หุ่น ไล่เมื่อละกานะทุกคนเบิ่งแน่อันที่ดำเมื่อวานนะลิบมืดน่ะ ลิบมืดหมดพวก น่ะตะพุนนะมีมี่พี่เลยเลยทุกคนมีมี่มีมี่กกข้าวเลยจะกก วาดกานะ มาพี่เมื่อละ โพดโพงโมมักแตงแล้วน้ำนี่ บัดมาแล้วก็มาบัดเดียวทุกคนกาค่อยไปเบิดเลย เบิ่งแน่น่ะน่ะไหลอยู่นะคะ มีที่ดำทุกคนเอ้ยหน้ามื้อนี้นะเบิ่งแน่น้ำนะ ห่าน ฮู <laughs> อุ้ย ว้าโด เบิ่งนู้ไหลมาอยู่จนจนจนผู้ มันไหลมานะ โทมมดกานี่กะ ผู้ มันมีเฮอหน้าคาดข้างหน้าคาดอยู่เทิงงั้นทุกคนเดี๋ยวค่อยสิพาทุกคนไปเบิ่ง คาดกะคาดข้างหน้าดุดไหม มัน เฮอเยอะคันเยอะเนาะมันก็แห้งดอก ปาดโถ ค่อยมากินนี่แห้งมาแห้งทุกคนน้ำอัน น้ำอันนี้นะ น้ำมันเฮอหน้าคาดนี่นะ มันหากะคาดนี่ค่อยเบิ่ง โอ้ น้ำทั้งหมดอันนี้ ที่นี่แห้งๆ เบิ่งแน่น้ำสั้นนะมันจนอันนะทุกคน น้ำนะ น่าขาดบักใหญ่ๆเฮ้ยนะฮะ ฟอมเยอะนึง ควาย ป้าโถแห้งพร้อมนะคะกินนี่ยังไม่ลายนึ่งน้ำนี่นะ น่ะ คน มีได้ดำหน้าแล้วกะ กาก็ไม่ได้กาก็ไม่ได้ลกทุกคนน้ำเต็มเลยเลยน้ำเต็มมาเลย หน้าเฮอหน้ากะน้ำซ้ำน้ำทะเลทุกคน คอยสิออโลโคกเมื่อวานนี้เจอคนเต็มโคกทุกคนมาคนมาหาเห็ด ไปเบิ่งว่ามันสิได้บ่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่ น้ำเต็มมาเลย อุ้ย น่าน้ำเธอนี่นะ มากที่นี่เนี่ยเต็มอยู่ทุกคนเถอะมันหาดอยู่หันแล้วก็มันออกมันไหลมาลงมาแล้วแต่ก้าวนาจนจะเต็ม เต็มเพอ มันออกหมดแล้ว มันเพอหน้าคาดอยู่ทางนั้น เบิ้นคอยไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเมื่อกี้นะ มันกระตกอีละทุกคน ตกได้ตกดีเขาได้ตกแล้วก็ตกเลยเลย อืม มากับอีมีสองคน
เอาทาง
เป็นเลิกไม่ได้ดำนา
น้ำท่วมบ้านน้ำท่วมหน้าขันหน้าคาดเป็นตู้พี่น้องเอ้ย
ซ้ำน้ำทะเลทุกคน น่ะฝนก็ตกแง่ๆอยู่ คนทำแล้วมันเห็นสำบายทุกคน เบิ่งแน่น้อยๆนะทุกคน เต็มกังละ
จ้าไปเลยแต่ยักแล้ว
อ๋อโทษทุกคน น้ำนะอยู่สิเลิกอะ เต็มหมด มื้อนี้นะ เบิ่งดู อยู่โคกนะ น้ำโพดว่าหลาย มีเฮอคันหน้าค่อยหาดไปเซอร์ <laughs> แม่ก็ ไม่ได้ดำหน้าผ้าเดียวเลาะโคกทุกคน นะมันกำลังเยอะอัน กำลังเป็นอันนั้นอยู่ทุกคน ดอกยืดแท้ อีเมลเลาะมาพี่ นะทุกคนอันนี้นะจักเลย ค่อยเห็นกระเจ้าคุดได้แล้วก็มันมันเป็นมันเป็นห้าอยู่หลุมคือแม่จักจั่นนี่แหละอยู่หลุมนะทุกคนแต่ค่อยมีหูว่ามันเป็นพี่เลย แต่ป้าดูไอ้โปรไฟล์นี่ โปรไฟล์ทั้งหมดคน มันกำลังเหยียออกทุกคนเอายังโปรไฟล์ ผมไว้ มาแล้วทุกคนเฮ็ดก็ได้หลายเติบ จนจะเคิงกะยัง ดอกงามๆทั้งหมดทุกคนดอกเยอะๆทั้งหมดแต่ว่ายังอ่อนอยู่ได้ ล้างน้ำมาสลาวน้ำมาแล้วทุกคนเอ้ย ล้างกับ มีลายน้ำกันนะจะมอน แบ่งมากินตะเฮินอีกทุกคนเอ้ย ดอกเยอะๆทั้งหมด แต่ว่ายังอ่อนอยู่ในเห็ดพอยนะดอกเยอะแต่ว่าอ่อนเฮละงกอีกเมก็ได้ แต่ตุ่มมัน หาก็ได้กินข้าวทุกคน มาเด้อมากินแกงเห็ดเพาะน้ำคอย เลาะโคก จนมีหูจักโมงจักงาบ น้ำหน้าควายซ้ำน้ำทะเลทุกคน เหยียบข้าวจนสั้น กดฝนนี่แหละ มียากจะไม่แต่เช้านี่
เช้าเริ่มหวาน ตกมือสองคืนละ
พายุเฮาบอก พายุเฮาคน
เลิกกับปลาเปิดเยอะ
เดี๋ยววันทุ่มแล้ว
เหนื่อยจัง ทุกคน หากระขึ้นมาแต่ดำหน้า ปลาโถเห็นปลานะอีเมียไปตึกปลาไปเบิ่ง ไปเบิ่งทุกคนเลยปลามันจะหึ้นทุกคนมันจะเบินหึ้นทางอันสายน้ำมันนะโอ้ยเยอะๆทั้งหมดอยู่อยู่อันมองนั่นละ ได้แล้วได้แล้วทุกคน ปลาเพิ่มแม่
เอาเอาอันนั้นเชื่อเด้อพุทเชื่อเด้อ
ปลากระปุก
ปลาปู
ปลาปุก
ปลาปูมาเยอะ
<laughs> ปลาปุกทุกคน ปลากระปุกปลาคอย <laughs> คนถืออีกแล้วทุกคน หมานหมาน
โอ้ย
อุ้ย ปลาตัวนี้เยอะเยอะ
เขาจะมือละค่ะ
คือจะมือแล้วค่ะทุกคน <laughs> มีที่มือดอกมือนี้ขอเบิ่ง อุ้ยโอ้ทุกคนได้อีกแล้วอุ้ยอุ้ย เมโช
หักได้สาม
สามแล้วทุกคนสามตัว
ไม่คิดจะเห็นจะเป็นพี่น้อง
ดำหน้าจออยู่ปิงไหลอยู่ทุกคน ป่าตึกจิลีนะทุกคน
มูแรงนะเบิ่งเอาปลาหน้าหน้าหน้า พวกหน้าเขานะว่าว่าอยู่
อีนายนี่กันยังขึ้นหอดปลาย
โอ้เดี๋ยวป่าพวกกินกินโง่หลานโง่
กำลังอุ้ยนักเขตจีน่าหูเยอะเลย กำลังเมื่อแล้วทุกคน เอาเป็นคำมืดแล้วทุกคนเอ้ยวันนี้กะคอยกับซิเมอร์เอาเป็นว่า
ก็ตกกูเดียวพวกน้ำพวกพวกลูกก็มีได้ปลานะ
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชม สาวตุ้ยแต่ต้นจนจบเด้อ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ทุกคน
วันนี้แล้ว ตกไป
<laughs> พวกแน่น้ำผายก็เต็มมือทุกคนเลยน่าตะกร้าค่อยแห้งแล้วมื้อเช้าไม่ได้น้ำเต็ม
กูไม่ได้เป๊กชื่อ
ก็จะ
ไป
น้ำผายน่ะเต็มเต็มแล้วนะนี่ เมื่อวานนี่ได้ยังไม่ได้เต็มเลย ตอนนี้ก็กำลังมือ
ปลานะ
บีเห็นตะเว้นบีเห็นแดดพี่เลยทุกคนเอ้ยมื้อนี้เมื่อวานนี่ก็ตกมืดมือมื้อนี้ก็ตกมืดมือ
ขึ้นมา ขึ้นมา
เรียบร้อย
ดำหน้าเสียเรือมึงถึงเห็นแต่บนที่นี่ มันจะไปดี
บีเฮาซ้ำ คนได้แล้ว ได้แล้วทุกคน นี่ สองสี่ สี่ห้าตัวทุกคนได้ห้าตัวบ่ ได้ห้าตัว โอ้ยทุกคนได้แล้ว คุณหมัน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 
ย่ามาเหลือเลยเลย
ได้อีกแล้วทุกคนเลยหมาน คนหมาน
ก็ยังกมา ลุงกมา
ล่องแดงกับมานปีงอีกทุกคน
ตอนนั้นขนาวขนาวขึ้น
ได้อีแล้วทุกคน ไม่เชื่อนี่แม่ น้ำมอง ไปน้ำมอง ได้บ่นะ ไม่ได้ซ้ำ คือเป็นหมู่เสือแต่ละคักเนาะแม่ ไปอีละ ไม่มียือมัน ชิเลอเบ็ด นี่มีฮอตเบ็ดอีก ค่อยว่าป่าเลย แต่กี้นี่ผัดไปทุกคน ฮะ มือไป แม่ อีโพโซนมือแล้วทุกคน อุ้ย อีแม่ <laughs> อาโกยหูด้า ได้บ่ โธ่ทุกคนนี่พอก็ได้คือเดียว ตัวดึงอยู่มือเพื่อนนั้น
โอ้สองตัว
ย่าอยู่ ทุกคน อีพอก็ได้คือเดียวอีพอกับปลาปุกกัน บัดนี้มันนาอยู่พุ่นหุ่นนั้นกะ หน้าปีงกะ
พี่น้อง พี่น้อง
ไอ้วิวเคอได้ปีกจับโลกแดงมักปีงมานาทุกคน
ถ้าเพื่อซื้อลองนั่นกันปีนั่น ต้องซื้อลองแดง ต้องซื้อดองดำ ดองแดงจริงมากอ่า รวด โอ้ยดี ได้แง่
สับมันไป
ลายโตละไปนะ
สี่ห้าโตละ
ยิงไปจับ ก็ได้เป็ดนั่น ได้ได้ปลาตัวผู้มันมีโม่อะไร
มันก็บีเฮาใช่
หายดีหายดีมึง
อย่าหายได้มือทุกคน <laughs> ตึกจิลุงโมน
โอ้ยมอนที่กระตุกนี่นะคืนนี่ แรกนี่ปลาตาขึ้นนี่ได้
ป้าป่าบอลนะทุกคน
ห้อยถูมาที่ซ้ำ
ฟ้านั้นนะขนาดโว้ยนะ แม่ ฮะ นะบูเห็นฮอดอันนั้นมันแม่ บีไปเซอร์นะฮะอยู่หันแม่ ไปไปตึกเอา
มามามา พี่มาพี่มาพี่ได้
นะฮะ อ่าทุกคน นะฮะมามาพี่ละแม่ นะฮะ โอ้นะฮะ อ่าโทษ พี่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  ฮันฮันฮัน ศพมันไปทุกคนจังย่อ ลายโตละ
มือ
สามสิบแปดเทอมมือแล้วทุกคนมีหอดเทงยี่ปะนี่จะไปหาให้พอเสาเลย <laughs> มาน้อยมือนะมือทุกคนเอ่ยเอาไปเอามาเกลียวคืนมาน้อยมือนะ เออเร็วไปไหน ไปไหน